อะ ทีนี้
ทำไม
ประเด็นที่คุณอนุทินโดนวิพากษ์วิจารณ์สูงที่สุดเวลานี้คือเรื่องแร่เอิร์ธ
อ๋อ ใช่โหแบบ นักวิชาการก็ออกมาหลากหลายเลยต่างประทงต่างประเทศอีก
อืม
อืม
คือเรียกว่ากำลังเป็นประเด็นมากเลยนะ แล้วก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย เพราะอยู่ดีๆคือคุณไปลงนาม โดยที่ไม่เคยมีข่าวมาก่อนเลยอ่ะ
ใช่พี่ถ้าถ้าเราพูดในเชิงวารสารศาสตร์หรือ journalist อะไรเงี้ยคือ
เออ อืม อืม
การการทำในเรื่องสำคัญแบบเนี้ยคือมันควรจะต้องบอกกล่าวประชาชนก่อนนิดนึงนะ
อืม อืมอืมอืม อืม
คือจะจะแบบมาให้เป็นหน้าที่ว่านักข่าวคุณเจาะไม่ได้เองมันก็ไม่ใช่นะ
อืม อืม
คือบางทีมันเป็นเรื่องที่เรานึกไม่ถึง
คุณต้องบอกกล่าวเออ เพราะเรื่องนี้มันกำลัง กำลังเป็นเรื่องที่มันมี <tsk> เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่ประเทศ ที่ประเทศยักษ์ใหญ่เขา เขาไขว่คว้า
ใช่แล้วมันเป็นเกมโอ้โหการเมืองระหว่างประเทศชิงทรัพยากร
แล้วเราเองเรามีทรัพยากรสำคัญแบบเนี้ย เราจะไปให้คนอื่นเขาเหรอ
อืม อืม
เออ คือถึงแม้ว่าคุณจะบอก คุณจะไม่ได้บอก คุณจะไม่ได้บอกว่า เอ้ย เป็นการความร่วมมือกัน แต่มาเลเซียเขาออกมาประกาศชัดเจนเลยนะว่า เขาไม่ส่งให้
เขาไม่เออ เออ
ถามว่าเราออกมาประกาศไหม ไม่ ประกาศแค่บอกเลยนะ เป็น เอ็ม โอ ยู จะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ขอโทษ เอ็ม ยู สี่สามสี่สี่ อ่ะ
เออมีคนพี่มีคนเอาไปเทียบเคียงกันเหมือนกันบอกว่าเอ้า
เออ คุณยังไม่ยกเลิกเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทยออกมาประกาศเองด้วยซ้ำว่า จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่คุณเป็นฝ่ายค้าน คุณบอกเลยบอกว่าคุณมีนโยบาย
อืม
คือยังไงต้องยกเลิก แต่มาถึงวันนี้
อืม
พอคุณมาเป็นรัฐบาลเอง คุณบอกทำไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปถามประชามติ
ประชามติ
เพราะนั้นไม่รู้ว่าเนี่ย เอ็ม โอ ยู แรเอิร์ธ เนี่ยคุณจะไปถามประชามติอีกไหมอะ <chuckles>
เออโอ้โหเนี่ยแหละ
เออ
คือถ้าบอกถ้าบอกประชาชนก่อนสักนิดนึงออกข่าวเนี่ยว่าเออเดี๋ยวเราจะอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะเบาลงไงแต่นี่แบบพอคนก็เลยตกใจนิดนึง
อืม อืม เออเนี่ยคือหลายคนก็มองว่า เออ ทำไมจะต้องมาเก็บๆงำๆ เพราะฉะนั้นคนก็จะต้องมองว่า เฮ้ย มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรอ่ะ มันมีอะไรซ่อนอยู่ไง
อืม
อะไรก็ตามที่มันทำแบบเก็บๆงำๆ แบบไม่บอกไม่กล่าวเนี่ย คนมันสงสัยอยู่แล้ว
ซึ่งซึ่งเห็นทางคนที่รับผิดชอบอะกรมอะไรเหมืองแร่เนี่ยที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราอะยังไม่ได้มีการสำรวจมากมายว่าเรามี
อืม อืม อืม
rare earth เนี่ยมากมายแค่ไหน
อืม อืม
แต่ที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี้ยก็คือเรานำเข้าใช่ไหม
เออ อืม
เอาเข้ามาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาปรับแต่งแล้วก็ส่งออกก็เลยทำให้เราอะมีชื่ออยู่ในอันดับต้นๆของ
อืม
rare earth แต่ว่าที่ที่จะแบบไปสำรวจว่าในพื้นที่ของเราเองเนี่ยมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ทำจริงจังเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคาดหวังว่าพอเรามี เอ็ม โอ ยู เนี้ยทำให้เดี๋ยวเราจะมีการร่วมมือพัฒนาในการที่จะสำรวจมากขึ้น
อืม อืม อืม
ก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วนว่าตรงที่เรานำเข้ากับตรงที่เรามีเอง
ไม่แต่ไอ้ ไอ้ความร่วมมือที่คุณกำลังจะร่วมมือกับสหรัฐ ถามว่าใครได้ประโยชน์มากกว่ากัน
อืม
สหรัฐ
อืม
เพราะก็รู้อยู่ว่าจีนน่ะตอนแรกอะ อะ ตอนแรกที่เขายังไม่ได้คุยกันน่ะ
ใช่ เออ
คือจีนเขาไม่ ไม่ขายให้
เออ
เออ เมื่อจีนไม่ขายให้อะ คือถ้าไปดูตามสถิตินะ คือ แร่แรร์เอิร์ธเนี่ยนะ ที่จีนเนี่ย ปริมาณของจีนที่เขามีอยู่เนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในโลกนะ เออ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย มีอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนในไทยนะ ถามว่าแร่แรร์เอิร์ธเนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้าง เขาบอกว่าจะมีอยู่ที่พังงา ภูเก็ต แล้วก็ระยอง
อืม
ก็พบในปริมาณที่ไม่มากนะ
ใช่
แต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้แร่เนี้ย ตอนเนี้ยมันเป็นที่หมายปองของประเทศมหาอำนาจทั้งหลายแหละ เพราะว่าแร่แรร์เอิร์ธเนี่ยคุณผู้ฟังตอนแรกก็งงๆเหมือนกันทำไมเหรอแร่อะไรอะ แร่หายาก คือไอ้แร่หายากเนี่ยถือว่ามันกำลังเป็นหัวใจสำคัญข่องเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย
ใช มันไปเป็นส่วนประกอบไงของ
อืมโดยเฉพาะเขาบอกในยุคเนี้ย
พวก สิ่ง
พวกพลังงานสะอาดในยุคดิจิทัลอ่ะ
อืม
เออ เพราะมันสามารถนำไปทำได้อูสารพัดมาก สมาร์ทโฟน
อืม
คอมพิวเตอร์ จอภาพ เอ่อ ทำพวกระบบนำวิถี เรดงเรดาร์
ใช
เครื่องยนต์เจ็ต
่ อืม
เลเซอร์ผ่าตัด เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ผลิตแม้กระทั่งอาวุธ
ใช่
คือนี่คิดดูแล้วกันว่าศักยภาพของมันสูงขนาดไหน
อืม
แล้วไม่ต้องอะไรอ่ะ คิดดูดิ ขนาดสหรัฐอเมริกาเนี่ย โอ้โห
ใช่ จีนกับสหรัฐก็ยิ่งต้องไอ้นี่กันอยู่
คือเขาหมายปองมาก คือใครมีไอ้แร่เนี้ย นั่นหมายความว่าคือคุณจะเป็นมหาอำนาจอะ
อืม
แล้วทำไมอยู่ดีๆเราไปเซ็นง่ายจังเลยอะ
เราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นึกไม่ถึง ถึงความสำคัญ <laughs> ถึงความสำคัญมากมาย
โอ้โฮ เฮ้ย คือ อา เรารู้นะว่า มันต้องมีคนทำป้อนให้เนาะ คือ
อืม
คือมันต้องมีคนทำป้อนให้แหละ
อืม
แล้วมีคนไปถามเหมือนกันนะว่า ไอ้เรื่องเนี้ยมันอยู่ในเงื่อนไข เพราะว่าจำได้ไหมตอนช่วงสมัยรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งอะ
อืม
มันจะมีเงื่อนไขตามมาไอ้เรื่องของภาษีอะ
อ๋อ
เออ แล้วมันจะมีเงื่อนไขแบบ โอ้โฮยาวเลยเออ
เพียบเลยอะเออ
ก็มีคนไปถามคุณพิชัย ชุณหวชิระ อะไรเนี้ย บอกว่าเนี่ย อันเนี้ยไอ้แร่ แรร์เอิร์ธเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขด้วยหรือเปล่า คุณพิชัยยืนยันว่าไม่มี
สมัยนั้นไม่มี
ไม่มี นั่นหมายความว่าเนี่ยมันเริ่มต้นในสมัยของคุณอนุทินนี่แหละ
อืม
แต่ทีเนี้ยคุณอนุทินต้องมาบอกแล้วแหละว่าใครเป็นคนเริ่มต้น
เออสห
ให้คุณอนุทินไปลงนาม
สหรัฐบีบมาเสนอมา
เออใช่
หรือว่าเออ
ต้องบอก
หรือว่ามีอะไร
เออเพราะตอนนี้คือมัน ประชาชนควรจะต้องรู้อะ เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องขี้หมูขี้หมา
ใช่ เพราะมันมี โอ้โฮ มหาอำนาจมาเกี่ยวข้องด้วย
เออ
อืม
แล้วที่สำคัญก็ ก็รู้อยู่นะ ว่า ว่าสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ย คือเขาก็คันงานกันอยู่ แล้วอยู่ดีๆ
ใช่
คือคุณไปลงนามกับสหรัฐอเมริกา
อืม
มันก็เหมือนเราเลือก อย่างน้อยก็เอาเท้าอะไปวางไว้หนึ่งข้างหนึ่งแล้วอะว่าฉันเลือกข้างสหรัฐอะ
ข้างหนึ่ง <laughs> อา
อืม
เนี่ยแหละ
แล้วคิดดูดีที่ที่คุยกับสีจิ้นผิงอะ
<clears throat> เมื่อวาน
ที่ไปขาย ไปขายข้าวจีน ถามว่าจีนเขาตกลงยังอะ
เออ เขาก็แฮ่
ก็ไม่ตกลง
ๆฮ่อ ๆ ฮ่อ ๆ
เออ
<chuckles>
คือถ้าเกิดว่าเขาจะ เขาจะรับซื้อนะ คือเขาก็บอกแล้วแหละ
อืม
ใครเป็นเรานะเราก็ไม่ซื้อ
เพิ่งไปจูบปากกับสหรัฐมา
เออ ใช่ ไหนจะลงนามไอ้เรื่องสันติภาพ ไหนจะเรื่อง rare earth อีก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีความหมายและสำคัญมากอะ
อืม
เพราะมันก็เหมือนกับทางจีนเองเขาก็พยายามที่จะกดดัน เอ่อ ทางสหรัฐใช่ไหม แล้วอยู่ดีเราไปลงนามเฉยเลย มันก็เห็นแล้วแหละว่า เฮ้ย ไทยอย่างงี้เหรอ
อืมแต่
คุณเลือกข้างเหรอ
แต่ แต่คำคุณอนุทินนะ เห็นคลิปไหมตอนที่คุยเรื่องข้าวกับ
อืม
กับสีจิ้นผิงอ่ะ
เออ
ยืนแบบเออท่านท่านอย่าลืมอย่าลืมเรื่อง
อืม อย่าลืมเออ
เหมือนเด็กๆ
เป็นฉันฉันก็ลืม จะต้องมานั่งจำทำไม
<laughs>
<chuckles>
เออ แต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ แต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนพยักหน้าเบาๆ
เออก็นั่นไง
แต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
อ
เป็นใครใครเขาจะเนาะ
ืม
เป็นเราเราก็ไม่ เราก็ไม่ เราก็ไม่ซื้อหรอก
<chuckles>
เออ
อาจจะซื้อก็ได้ เดี๋ยวดู เออ
<chuckles>
อาสีจิ้นผิงก็อาจจะแยกส่วนถูก ว่า เออ เขารู้ว่าเราจำเป็นถูกบีบหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวต้องรอดู
อืม
โห แต่นะหลายเรื่องนะพี่ดู
อืม
เห็นเป็นคุณอนุทินแล้วปวดหัวแทนนะเนี่ย
อื้อฮือ
หลายประเด็นรออยู่มากมาย กลับมาเนี่ย เดี๋ยวกลับวันนี้เนี่ยใช่ไหม
อืม
กลับวันนี้กลับสู่ชีวิตของความเป็นจริงแล้ว
อืม นี่อย่างแร่ rare earth นะ มันมีความสำคัญยังไงเนี่ย ไปดูนะไอ้ตัวเลขอะ คิดดูเขาบอกบอกว่าแร่
อ่า
rare earth นะมันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูงมากเลยนะ อย่างมูลค่าตลาดเนี่ย ปี สองศูนย์สองสี่ ก็คือปีที่ ปีที่ ปีที่แล้วใช่ไหม
ที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ย มูลค่ามันอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะ
อือหือ
แล้วก็ถ้าในปี สองศูนย์สามศูนย์ น่ะ อีกกี่ปีอะ อีกหกปีข้างหน้า
อืม
มันจะมีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐอะ
อืม
แล้วคิดดูดิ เราไปเซ็นแกลกให้เขาเปล่าๆงั้นเหรอ
ร่วมพัฒนา
ก็นั่นแหละ แล้วมีอันร่วม อ่ะ ถ้าเป็น อ่ะ เล็กกับเต้งมาร่วมกันน่ะ
เออ
ถามว่าเล็กจะไม่เอาเหรอ
ก็ต้องเอาสิ ใช่ไหม
เออ
เออ
ถึงแม้ว่าเนี่ยเดี๋ยวมาดูเนี่ย สหรัฐก็ออกแถลงการรีบชี้แจงอย่างเลยเลยเรื่องเนี้ย
อืม
เออก็มาแปลกเหมือนกันทำไมต้องละล่ำละลักมาชี้แจงแทนไทยด้วย
เออ
งง อันนี้เขาบอกว่าเนี่ยไปดูนะ ปริมาณไอ้เรื่องแร่ rare earth นะของไทยเนี่ย
ค่ะ
คือเขาบอกว่าอย่างไทยเนี่ยมีการผลิตแร่หายากเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ตันต่อปีนะ ในปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ปี สองศูนย์สองสี่ อ่ะ แต่เขาก็มีการมองนะว่าประเทศไทยเนี่ย ต่อจากนี้ไปเนี่ยจะมีการผลิตแร่หายากเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแน่ๆ
อืม
และไทยเองอ่ะก็เริ่มมีบทบาทในห่วงโซ่อุปทานแร่หายากเนี่ย
อืม
เออ ถ้าหากว่าพบแหล่งเพิ่ม
อืมอืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าพบแหล่งเพิ่มปุ๊บเนี่ย ไทยก็อาจจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นในอนาคต และนี่หรือเปล่าก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญแล้วก็จับตามองสำหรับในบ้านเรา
อืม
ถึงขนาดที่ว่าเนี่ยสถานทูตสหรัฐออกมาแจกแจงเองเลย
อ่าอ่า อ่า
เรื่องของ MOU แร่แรร์เอิร์ธเนี่ย
ค่ะ
โดยสถานทูตสหรัฐนะเขาบอกว่าไอ้ที่ไปลงนาม MOU เนี่ยไม่ได้มุ่งหวังผูกพันทางกฎหมายทั้งในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนะ อืม โดยสหรัฐอเมริกาและไทยเนี่ยลงนามในบันทึกความเข้าใจเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านห่วงโซ่อุปทานแร่สำคัญ ส่งเสริมการลงทุนเพื่อขับเคลื่อนการสร้างมูลค่าเพิ่มภายในประเทศและอุตสาหกรรมการแปรรูปของไทย ก็เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งและก็มั่นคงให้กับห่วงโซ่อุปทานแร่สำคัญและแร่หายากในสหรัฐและก็ไทย ซึ่ง เอ็ม โอ ยู เนี่ยไม่ได้มุ่งหมายให้มีผลผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศเลย หรือว่ากฎหมายในประเทศ และก็ไม่กระทบด้วยกับข้อตกลงที่มีอยู่ เอ่อ ระหว่างสหรัฐกับไทย และไม่มีผลต่ออำนาจอธิปไตยของแต่ละประเทศ ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติของตน แต่เป็นการต่อยอดและขยายความร่วมมือที่มีอยู่แล้วระหว่างทั้งสองประเทศ แต่เนี่ยคือคนไทยก็จะมองไง
อืม
ว่าขนาดเราทำ เอ็ม โอ ยู อ่ะกับเขมรเรายังไม่กล้าเลยอ่ะ แล้วนี่สหรัฐอ่ะ
อืม จะกล้ายกเลิกเหรอ
เออ ประเทศบิ๊กเบิ้มนะไม่ใช่
<chuckles>
นี่ขนาดกัมพูชาเรายังไม่กล้า แล้วก็สหรัฐเราจะกล้าเหรอ
อืม
อืม ก็ไม่กล้าอยู่แล้วอ่ะ อืม เนี่ยเขาก็มีการมองในส่วนของจีนด้วยนะ บอกว่าเออจีนเนี่ย ซึ่งแบบเป็นประเทศที่มีแร่เอิร์ธเนี่ยจำนวนมากเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะไอ้การที่จีนเนี่ยเขาไปควบคุมการขายแร่หายากกับสหรัฐเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องทางด้านการค้าเท่านั้นนะ แต่ว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ระดับชาติของจีนเลยอะ
อืม
เออ ที่เดินควบคู่กันไปกับทางด้านเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงทางเทคโนโลยี ซึ่งจีนมองว่าไอ้แร่หายากเนี่ยมันจะเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์แห่งชาติ ถ้าควบคุมแร่เหล่านี้ได้ก็เท่ากับว่าจีนสามารถควบคุม
อืม
ห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีโลก เพราะฉะนั้นจีนก็เลยใช้ไอ้ตัวแร่หายากเนี่ยเป็นอาวุธในการเปิดเศรษฐกิจต่อประเทศคู่ค้าเพื่อเป็นเครื่องมือในการกดดันทางการเมือง
อืม
แล้วไทยอะ
อืม เออ
ไทยกับไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งซึ่งตอนนี้ประเทศมหาอำนาจเขากำลังมองว่าไอ้แร่หายากเนี่ยโอ้มันกำลังเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญเลยนะทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองและความมั่นคงระหว่างประเทศอะ
อืม
แต่กับเรากับมองเนี่ยมีคนเขามองกัน มีคนเขาวิเคราะห์กันว่าไอ้การที่แบบไปงุบงิบเนี่ยแอบเซ็นเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะหวังผลไงหวังผลให้มีการลดไอ้ตัวเลขอะไอ้ภาษีอะเออเพื่อเป็นผลงานแต่คุณเอาไอ้เนี่ยไปแลกเหรอ
ภาษีอะอา อ๋อ อ๋อ
โดยคุณไม่เห็นถึงคุณค่าของแร่หายากอะแต่กลับมาไปแลกกับไอ้ตัวเลขภาษีถามว่าตัวเลขภาษีเนี่ยนะทางด้านการค้ากับสหรัฐเนี่ยใครได้ประโยชน์
อืม อืม ผู้ประกอบการ
นักธุรกิจเออ
อืม
ซึ่งแสดงว่าบรรดาผู้ประกอบการก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปล็อบบี้ไปอะไรว่าให้ลดตัวเลขลงอะ
อืม
คือถามว่าประเทศได้ประโยชน์ไหมไม่ได้ประโยชน์เนี่ยพวกบรรดานักลงทุนไอ้พวกผู้ประกอบการนักธุรกิจทั้งหลายแหละที่เป็นคนได้ประโยชน์แต่มันเทียบไม่ได้เลยไงกับไอ้แร่แหล่เอิร์ธอะ
อืม พี่ ผู้ประกอบการว่าไปแล้ว
อืม
ไอ้เวลาจะ ข ขึ้นราคาสินค้าก็ขึ้นกันแบบ
อืม อื
ไม่ได้เห็นปัจ
ม
ใจประชาชนเลย
เออ
เออ แล้วอย่างงี้เราก็ต้องไม่ไปอะไรมากอะอืม
เนี่ย ก็เลยเนี่ยก็เลยมีการมองกันว่าเอ้ยเพราะอันนี้หรือเปล่าเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยคืนนี้คืนนี้กลับมาแล้วเนาะ
<clears throat> หืม
นายกอะ
กลับวันนี้เสร็จ
เออคืนเนี้ยเออ
คืนนี้สามทุ่ม
เนี่ย คือกลับมาเนี่ย ควรจะต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้ให้มันชัดเจนแล้วนะ
อืม
เป็นเรื่องที่ ที่สำคัญมากเนาะ
ใช่
เออ แล้วเวลาพูดถึงเรื่องกัมพูชา นายกก็จะพูดว่า มอบอำนาจให้กองทัพไปแล้ว คือปัดไปที่กองทัพเลยเนาะ
อืม
ทั้ง ๆ ที่ตัวเองก็เป็น อื้อฮือ คือมีหน้าที่อะ คุมทางด้านฝ่ายความมั่นคงทั้งหมดอะ
อืม
เออ แล้วก็ดูแลอะ เป็นนายกอะ กำกับดูแลอะ เออ คือคุณก็จะต้อง อื้อฮือ ก็ต้องคุยอะกับทางฝ่ายความมั่นคง ก็ต้องรู้แล้วว่ามันจะต้องปา อืม นำพาไปทางไหน
ใช่อืมโอ้ยหลายเรื่องรออยู่มากมายอืม
อืม อืม เรื่องเนี้ยเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญเลย
แต่เรื่องนี้ก็ดีนะทำให้เราหันมาอ่านเรื่องของ
อืม
Rare Earth มากขึ้นใช่ไหมมีอ่ะสิบเจ็ดเนี่ยนั่งท่องนะเล็กนั่งท่อง <laughs> โอ้และชื่อมันจำยากมากก็เราเด็กสายศิลป์นะไม่ใช่เด็กสายวิทย์
อื ม เออ ๆ เออ
เออแต่ว่าก็เป็นความรู้ดีนะลองไป
อืม
search อ่านดูนะ
อืม
อืม
นี่ ๆ เขามีการลงไว้นะ อย่างสมมุติบอก เขาบอกว่าเหตุผลที่สหรัฐเนี่ยสนใจและเลือกที่จะเซ็นข้อตกลงไอ้เรื่องแร่หายากเนี่ยกับไทยเนี่ย เขามีการสรุป
อืม
<coughs> ก็คือลดความพึ่งพาจีน โดยสหรัฐเนี่ยพบว่าโลกโดยรวมตอนนี้รวมไปถึงห่วงโซ่อุปทานของ ของตัวเองเนี่ยพึ่งพาจีนมากไปอะในเรื่องของแร่หายากและกระบวนการในการแปรรูป
อืม
เพราะนั่นน่ะมันจะเป็นจุดอ่อนเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐไง และเพราะอันเนี้ยสหรัฐก็เลยต้องหาผู้ผลิตและคู่ค้าแหล่งอื่นนอกจากจีนและไทยเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในอาเซียนที่น่าสนใจ แล้วมันจะได้อย่างอื่นตามมาด้วยนะ เพราะ เพราะไทยก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาคนี้ด้วย
อืมอืม อืม
และนอกจากนั้นมันยังจะเป็นการกระจายห่วงโซ่อุปทาน โดยข้อตกลงกับไทยเนี่ยถูกระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่สหรัฐเนี่ยจะกระจายความเสี่ยงของห่วงโซ่อุปทานแร่หายาก รวมไปถึงการแปรรูปและการรีไซเคิลในหลายประเทศ ไม่ให้ติดจีนแค่รายเดียว และนอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสทางด้านเศรษฐกิจในการลงทุนร่วมกับไทยเองด้วย คือเรียกว่าข้อตกลงเนี้ยมันจะเปิดโอกาสให้มีการลงทุนจากสหรัฐในเรื่องของการสำรวจแหล่งแร่แล้วก็การแปรรูปในประเทศ และการพัฒนาห่วงโซ่ในไทย
อืม
และนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของความมั่นคงทางเทคโนโลยีและกลาโหมของสหรัฐ เพราะว่าแร่หายากเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับเทคโนโลยีขั้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยไง มันจะช่วยในแง่ของ เอ่อ ความมั่นคงทางเทคโนโลยีและกลาโหมของสหรัฐได้มาก อืม เนี่ย
อืม
คือว่าไปแล้วอะ ได้กับได้อย่างเดียวเลยเนอะสหรัฐอะ ถามว่าแล้วเราได้กับได้บ้างไหม
ใช่แล้วพี่แล้วมันมีผลกระทบจากเรื่องของการทำเหมืองและทำแร่แหละเอิร์ธอะไรด้วยในเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องผลกระทบอะไรอ่ะ
เออ อืม อื อ ๆ ๆๆ
อันเนี้ยมันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างการรับรู้ให้ประชาชนด้วยว่าเออมันจะมีผลกระทบอะไรยังไงด้วย
อืม ก็เหมือนทางเหนือที่เราได้รับผลกระทบอยู่ไง
อืมต้องต้องบอกด้วย
ที่มันมีสารอะไรในแม่น้ำอะ แม่น้ำกกแม่น้ำอะไรจำได้ไหม
อืมอ๋อ อันอันนั้นเหมืองเอ่อเหมืองแร่จากจากเออ
เออ จากจีนไง
คือพี่แล้วอย่างหนึ่งพม่าเนี่ยเยอะนะจริงๆแล้วอ่ะเยอะอืม
อืม อืม อืมเออ ก็ใช่ไง
เยอะมาก
ก็แหล่งธรรมชาติสำคัญแหล่งใหญ่เลย
ใช่ อืม
เพราะ ม ไม่ทำอะไรอะ พม่ามันรบกันอย่างเดียว
ใช่
อืม แล้วก็คือมัวแต่มองเรื่องของยาเสพติดไง พม่าผลิตยาเสพติดอย่างเดียวเลย ไม่ได้หาเลยเนี่ย
<chuckles>
โอ้โฮ บ้านตัวเองอะทรัพยากรมีค่า
ชิ เพียบใช่ ไหนจะหยก
อืม
ไหนจะอะไรโอ้ เต็มไปหมดอะ
เออไม้อีก
เออ ไม้หยกโอ้โฮ
อืม อืม